ขบวนขันหมากมหาเศรษฐีท่านเคลื่อนตัวมาแล้วนะคะ เจ้าบ่าวจะอยู่สเต็ปด้านล่างนะคะกราบเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ขึ้นมาด้านบนคุณย่าด้วยนะคะ มายืนข้างคุณพ่อคุณแม่นะคะ ขบวนขันหมากมหาเศรษฐีมาถึงหน้าเรือนแล้ว คุณย่าจะโห่นำอีก3โห่ค่ะเชิญค่ะ พี่แมวพี่แมว สุดยอดจริงๆค่ะ เชิญเท่าแก่ฝ่ายหญิงท่านสอบถามค่ะ
วันนี้ขบวน ขันหมากเศรษฐีมีธุระอะไรคะ
มาทำอะไรคะ
มา
ดีค่ะขันหมาก
อ๋อ
ก็ได้นำขันหมากเข้ามาเลยนำเขยเข้ามาฝากจ้า
โอ้เก่งมากค่ะ
เชิญค่ะเชิญเข้าบ้านค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับขบวนขันหมากค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยอดเยี่ยมจริงๆค่ะ สวยงามเหลือเกินนะคะ สง่างามทุกท่านเลย ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ยินดีต้อนรับขบวนขันหมากนะคะ ท่านเศรษฐีท่านมหาเศรษฐีนะคะ วันนี้ท่านทำสิ่งที่ดีงามแล้วจริงๆค่ะ